ขอบคุณมากเลยค่ะ เออคือตอนนี้จริงๆแล้วจะจะยืนไม่นานแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าเวลามันก็กระชั้นเข้ามามากแล้วทีเดียวใครจะมอบอะไรก็มาเร็วๆนะ มาแล้วน่ารักอ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อยากถูกต้องค่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะก็มาแค่นี้แหละค่ะก็ไปแล้วดีกว่านะ <laughs> คือต่อไปเนี่ยจะบอกว่าทุกคนต้องกรี๊ดแน่ๆท้าให้ได้ไปทางนู้นเหรอคะ เอ่อ จะข้ามไปก็อะไรอยู่นะคะกลัวว่าใครจะเห็นภาพบาดตาบาดใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะโอ้ยังไม่หมด <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังได้อยู่นะคะ โอเค ก็จริงๆแล้วก็เสียเวลาแล้วล่ะจริงๆแล้วก็โอเคต่อไปเป็นคนที่หล่อมากจริงๆก็พูดแค่นี้แล้วกันตบมือดังๆหน่อยแล้ว ไปแล้วค่ะ